ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตร มหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ 150 บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster ครับ สวัสดีครับคนเกิดราศีลัคนาราศีธนูนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ25นะฮะ64นะครับ ภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างนะจะดูดีทีเดียวเชียวนะ อาจารย์บอกอย่างนี้ครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนะฮะธนูเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับ โคจรนะอยู่ในเรือนตำแหน่งเขาเรียกว่าคู่สมพลนะ ในช่วงนี้นะครับ โหราศาสตร์ไทยครับมีคำนิยามว่าเจรจาอ่อนหวาน ให้ทายดาวพุธ ดาวพุธจึงเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การติดต่อการเจรจากับคู่การค้าคู่การขายของคุณที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเจอพิษโควิดนะเล่นงานอยู่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าพื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกณฑ์จังหวะชีวิตที่ค่อนข้างนะครับผมนะที่จะโอเคครับผมเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะปัจจุบันนี้เนี่ยภาพรวมของคุณเนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินของคุณนั้น จะมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะฮะมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ ตรงจุดนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ ใครที่นะฮะอยู่ในองค์กรอยู่ในออฟฟิศนะครับนะคุณจะได้นะรับการโปรโมทที่ดีนะครับผมนะแล้วก็ตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีในช่วงนี้ เจ้านายที่หงุดหงิดนะมีปัญหาของคุณนะฮะช่วงนี้จะเพลาๆลงนะฮะนะเจ้านายคนไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ก็ขอให้สบายใจได้ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเมื่องานดีแล้วนะฮะตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองของคุณนั้น ก็มีเกณฑ์นะครับผมนะที่จะดีนะครับผมนะตามมาในภายหลังด้วยในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีช่องทางในเรื่องเกี่ยวข้องกับการมีรายได้นะหลายทิศหลายทางเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับนะฮะชีวิตส่วนตัวนะฮะ คู่ครองนะก็จะ support และเกื้อกูลคุณนะครับคุณมีปัญหาอะไรก็ตามนะฮะนะขอให้บอกกล่าวเขาเขาจะมีนะแนวโน้มในเรื่องเกี่ยวข้องกับทิศทางในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับการหาทางออกนะครับผมนะให้กับคุณนะครับผมในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนก็ขอให้สบายใจได้เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะใครเป็นโสดต้องรีบหาคู่นะจะมีคนมา support หรือถ้าใครมาจีบคุณปุ๊บเนี่ยก็จะมีคู่ที่เข้ามาเกื้อกูลคุณนะครับผมในปัจจุบันนี้เป็นอย่างดีนะครับแม่ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีในช่วงเดือนมีนาคมนะครับแต่อย่าลืมใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ภู่มากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับก็สอบถามได้นะครับผมนะนัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีนะครับเอาละฮะก็ขอบคุณนะโชคดีและเราคงได้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปครั้งถัดไปสวัสดีครับ